สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคนนี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมัน
ให้หนุนส่งให้ครอบครัวชีวิตคู่หนูมีแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสำเร็จร่ำรวยเงินทอง เป็นผู้มั่งผู้มีผู้สร้างผู้สมผู้บุญผู้บารมีผู้เศรษฐีให้มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปทุกท่านทุกคนเทอญ
แค่มีเราวันนี้ จะร้อนหนาวสักเท่าไร เมื่อใจมีความรัก จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูผาสูงชัน ลำน้ำอันกว้างใหญ่ ฉันจะไปขอให้ผ่านพบเธอ
ตอนนี้นะครับพี่ก็พร้อมแล้วนะครับพี่รู้น้องยังไม่มีใคร ถ้าไม่รังเกียจอะไรน้องเปิดใจให้พี่หน่อยได้ไหม
รักน้องนะ
ซื้อใจได้ทุกครั้งนะครับ ไปครับพี่พาไปกินปลาส้ม
ปลาส้มนี่คือปลาส้มที่เปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
แซลมอน
อ๋อ
เจ้าสาวชอบกินแซลมอน
อ๋อ
อะไรก็ไปครับแซลมอนอารมณ์ดีทันทีเลยครับ
ใช่ค่ะ
14
เซตศูนย์ก็มา
บวก
บวก
14บวก13
14บวก13
เท่ากับ ตอบผิดนะหนึ่งไม่ได้ไปนะ
เออ
เอาใหม่ รักเองเด้อ
นะครับจะรักน้องมิ้นคนเดียวนะครับนะสมกับที่น้องมิ้นให้โอกาสพี่นะครับ นะแล้วก็จะดูแลน้องมิ้นนะครับไปตลอดนะครับจะไม่มีทางนอกลู่นอกทางนะครับ ครูคณิตนะครับรักจริงนะครับเพราะว่าตอนเป็นเด็กครูคณิตสอนให้คิดในใจนะครับ โตขึ้นนะครับครูที่ไม่คิดนอกใจไม่เป็นเลยครับรักน้องมิ้นนะครับ
ลูกจงเข้าบ้านพ่อได้เลยเชิ
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะขอเรียนเชิญคุณลุง
ญ ครับ ครับ
ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอ คนนี้ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ จะรอเสมอ เคียงข้างรักเธอ นิรันดร์
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time.
หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน และเป็นคู่ค้ำคู่คูณ อยู่กันจนแก่จนเฒ่า มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเลยนะคะ
มีอะไรพูดคุยกันนะครับ ขอให้ใช้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตคู่นะครับ แล้วก็ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันยืนยงมั่นคงยาวนานตลอดไปขอบคุณครับ
ขอให้ทั้งคู่เป็นคู่รักที่เป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีนะคะแล้วก็สร้างครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง สืบไปค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานทั้งสองคนจงมั่นคงในหน้าที่การงานทะลุเป้าไปถึงข้าราชการชั้นสูงต่อไป หาเงินหาทองให้ได้เยอะๆร่ำรวยนึกสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นมีบุตรธิดาให้ว่านอนสอนง่ายให้เป็นที่อาศัยของคุณพ่อคุณแม่ของพี่น้องทุกคนให้เจริญอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปครับขอบคุณครับ
Oh, I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children.
ถ้าจะเล่าก็สร้างซีรีส์ได้หนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ และโอ้โหแม่สื่อมีแม่สื่อนะคะ
เท้าความนะครับน้องเขาเป็นครูบรรจุใหม่
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ปิ๊งตั้งแต่วันแรกนะครับ
อ่า
<laughs> ตอนแรกเรายังไม่ปิ๊งนะครับ ก็น้องใหม่เหรอก็เฉยๆยังไม่คิดอะไรนะครับ
อืม เดี๋ยวนะตอนแรกที่เห็นคือเฉยๆเลยไม่รู้สึกว่าเออน่ารักดีหรืออะไรเลย
ใช่ครับยังเฉยๆอยู่
อ่าค่ะ
จะมีช่วงนะครับ คอนเทนต์คาเฟ่นะครับ
อ๋อค่ะ
ไปคาเฟ่ทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
1 เดือนนะครับจะเก็บคาเฟ่ประมาณ10ที่นะครับ
โอ้โห ค่ะชีวิตติดแกรมมากนะคะคุณครู
ใช่ครับ เกิดจากความ ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ได้ทำอะไรร่วมกันนะครับ ก็ ปิ๊งนะครับก็มีความรู้สึกแหละนะครับก็ยังไม่ได้บอกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาต่อไปใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ต่อว่าใช้เวลานานแค่ไหนถึงขออนุญาตให้เจ้าสาวแสนสวยมาเป็น สาวที่ดูแลหัวใจของเราคะ
สักพักหนึ่งเลยนะครับ มันจะมี ตีกันอยู่สองคนนะครับ
อ่า
หนึ่ง ที่เป็น พี่อเนกนะครับ
อ่า พี่อเนกก็เข้าชิงเหรอคะ
พี่เนกบอกว่ามึงชอบเขามึงก็บอกเขาไปเลย
อ๋อมีคนยื้อ
มึงจะกักไว้ทำไม
อ่า
ประมาณนี้
เออ
อีกฝั่งตีกัน
ค่ะ
อีกฝั่งตีกันพี่อาร์ต
พี่อาร์ก็มา
บอกว่ามึงตะล่อมตะล่อม
อ่า
พี่อาร์ตโชว์ตัวหน่อยครับพี่อาร์ต
พี่อาร์คนไหนคะเอาคนนี้ให้ตะล่อมอีกคนนึงบอกให้ชนไปเลย
ใช่ครับ
อ่า
นั่งตีกันอยู่
ค่ะ
สรุปพี่เนกชนะ
อ่า
โทรไปบอกน้องเขา ไปบอกชอบนะฮะโทรไปบอกชอบมีถามต่อไหมครับ
มีถามคุณเจ้าสาวต่อค่ะแล้วคุณครูมิ้นท์ล่ะคะพอพี่หนึ่งโทรไปบอกว่าชอบนะอยากดูแลนะ ห่วงใยเกินกว่าคำว่าพี่ หรือว่าเพื่อนสนิท คุณครูมิ้นท์กล่าวว่าอย่างไรคะตกใจไหมคะ
ตกใจมาก แต่สิ่งที่เราตอบก็คือ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะตายละอกหักหนึ่งกลุ่ม ตอนนั้นเป็นยังไงคะเสียใจไหมคะ
ตอนนั้นก็เสียใจนะครับแล้วก็มาคิดว่า เราทำงานที่เดียวกัน
ค่ะ
เราจะมองหน้ากันยังไง นะครับ น้องก็บอกว่าเราเป็นพี่น้องกันดีกว่านะครับแล้วก็โอเค
อ๋อค่ะ
เราไม่ได้น้องเป็นแฟน แต่ยังมีน้องสาวเพิ่มอีกหนึ่งคน
เป็นพี่ชายก็ยังดี
ใช่ครับ
นี่รักจริงๆเลย
ก็เริ่มจากเราก็ทำเหมือนที่เคยทำยังไงเราก็ทำต่อไปนะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะถามต่ออีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ถามต่ออีกค่ะจากทำต่อไปเรื่อยๆขอทราบระยะเวลาที่เราสามารถพิชิตใจนางฟ้าคนนี้ได้ค่ะ ห้ามถามเจ้าสาวนะเจ้าสาวต้องไม่บอกนะเราจะดูว่าพี่หนึ่งจำได้ไหม
ก็ เกือบปีนะครับเกือบปีแล้วมันจะมีช่วงหยุดยาวนะครับช่วงหยุดยาวเนาะ
ค่ะ เกือบปี ค่ะ
ใช่ขี่มอไซค์ นะครับ ทัวร์กรุงเทพนะครับพาน้องแว้นมอไซค์ไป
โรแมนติกอ่ะ
นะครับ ใช่นะครับก็จะได้หยุดยาวนะช่วงนั้นนะครับหยุดยาวนะครับก็เลยไปหาขี่รถเล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามต่อไหมครับ
ต่อค่ะต้องต่ออยู่แล้วค่ะพอขี่รถเล่นไปที่ไหนบ้างที่แรกที่ไป และที่สุดท้ายที่กลับมา ที่แรกที่ไหนคะ
ถ้าบอกแล้วทุกคนไม่ต้องถามนะครับ
ค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตหรือเปล่าคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นะครับ
อ๋อขึ้นชื่ออ่ะ
ครับ ใช่ครับ
หนุ่มคนนี้อบอุ่นนะนี่พาสาวไปกินก๋วยเตี๋ยวและที่สุดท้ายที่พากลับมา
มาโรงเรียนครับ เอารถมาจอดโรงเรียน
อ๋อค่ะแล้วก็
ครับ แล้วก็เอารถยนต์ไปส่งน้องที่หอ
อบอุ่นเนาะ เอาละค่ะจากวันนั้นเหตุการณ์ทุกๆอย่างจนถึงวันนี้อยากทราบจริงๆค่ะคุณครูมิ้นคะ เราประทับใจอะไรในผู้ชายคนนี้ที่ยอมให้เขามาดูแลหัวใจเราคะ
ก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนว่าที่เราปฏิเสธเขาเพราะว่า เราเป็นโสดมานานมากจน เราสามารถใช้ชีวิต ด้วยตัวคนเดียวได้
นี่แหละค่ะสาวแกร่ง
คราวนี้พอมีเขาเข้ามาเราก็เลยปฏิเสธเขาไปก่อนแต่คราวนี้เขาใช้ความดีของเขาความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่ตรงนี้ค่ะ
นี่ไงเราแพ้ผู้ชายอบอุ่นเราแพ้ผู้ชายเอาใจใส่
ใช่เราแพ้เขาโดยที่เรายังไม่รู้ใจตัวเอง
ค่ะ นี่ไอ้คุณครูคณิตศาสตร์นี่เขาหวานเนาะ โอ้โหเอาคำพูดมาจากไหนและจากวันนั้นถึงวันนี้อยากถามว่าความเสมอต้นเสมอปลายของคุณครูหนึ่งยังคงเดิมไหมคะมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือมีอะไรมีเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาจนกลายเป็นความรักคะ
ก่อนอื่นขอเกริ่นจากที่ว่าเขาพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ
คือว่าวันนั้นน่ะเราตั้งใจจะปฏิเสธเขาอีกรอบ
โอ้โหใจเด็ดมาก
เพราะว่าเราไม่อยากกักเขาไว้
ค่ะ
ถ้าเรายังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เขาก็ เหมือนจะคอยอยู่กับเราเขาจะไม่เปิดโอกาสให้คนอื่น
ค่ะ
เราก็เลยตั้งใจว่าปฏิเสธเขาอีกรอบ
อ๋อ
แต่วันนั้นน่ะมันทำให้เรารู้ว่าคนนี้แหละ
ใช่
ที่เราขาดเขาไม่ได้
นี่จากที่จะไม่รักแต่ก็ห้ามใจให้รักไม่ได้แล้ว
ใช
อ๋อค่ะแล้วคุณครูหนึ่งล่ะคะ
่
อยากถามจริงๆว่านอกจากความสวยน่ารักความดีและการเป็นผู้หญิงเก่งและแกร่งเราประทับใจ อะไรอีกในเจ้าสาวของเราคะ ขอข้อเดียวที่คิดได้ตอนนี้
หลักๆเลยนะครับ มินเป็นคนที่มีน้ำใจมาก
ค่ะ
นะครับ ไม่เคยเกี่ยงเลย นะครับไม่ว่าใครจะให้ทำอะไร
ค่ะ
ยุ่งแค่ไหน นะครับก็ทำให้
อืม
บางครั้งนะครับผมก็บ่นนะครับว่างานตัวเองก็มีเยอะแยะนะครับนะแต่
ใช่ค่ะ
น้องเขาก็ เหมือนก็ให้ผมบ่นเหมือนให้ผมบ่นไปอย่างนั้นแหละนะครับน้องเขาก็ทำ
แต่เขาก็ทำ อ่าค่ะ
นะครับน้องเขาก็ทำน้องเขาเป็นคนมีน้ำใจมากนะครับมีน้ำใจกับทุกคนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับที่คบกับน้องมาเนาะ ผมไม่เคยสัญญาอะไรกับน้องเลย นะครับแต่ผมจะบอกน้องว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับไม่สัญญานะครับ เราคิดว่าการกระทำปัจจุบันของเรานะครับ สำคัญที่สุดแล้วนะครับเข้าใจกัน นะครับ ด้วยความที่เราเป็นครูคณิตด้วยกันนะครับเหมือนรู้ใจกันเข้าใจกันนะครับ เราจะมีเรื่องทะเลาะกันอยู่เรื่องเดียว นะครับเรื่องเดียวจริงๆเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
ผมเป็นคนมักง่ายแล้วก็ชอบใส่เสื้อผ้าไม่รีด
อ๋อ
น้องเขาไม่พอใจนะครับน้อง
ค่ะ เจ้าสาวเป็นคนละเอียดมาก
ใช่ครับเห็นจากการเตรียมงานนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวขอพูดกับน้องว่านะครับครั้งนี้จะสัญญานะครับไม่เคยสัญญาเลยนะครับ ครั้งนี้จะสัญญาว่านะครับจะดูแลนะครับดูแลน้องนะครับ เหมือนที่น้องดูแลเรานะครับ น้องดูแลผมดีมากนะครับ ผมจะดูแลน้องนะครับให้ดีนะครับให้ดีเหมือนกับน้องที่ดูแลผม นะครับไม่ใช่ว่าวันนี้นะครับแต่จะเป็นพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ตลอดไปนะครับ
และนี่คือคำมั่นสัญญา
แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ปล่อยกายปล่อยใจ ให้น้องคนเดียวนะคะเดี๋ยวน้องจะดูแลพี่เอง
นี่ขอเรา
With you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look
กับพี่ๆทั้งสองคนนะคะก็ขอให้พี่ๆนะคะรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตราบชั่วชีวิตเลยค่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดเลยค่ะยินดีด้วยค่ะ
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. Though I don't deserve this, you look perfect tonight.